คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณลูกค้าแพ้ถั่วเหรอคะ
แต่จานนี้ผมไม่ได้ใส่ถั่วนะครับ คุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมช่วยคุณลูกค้าเองนะครับ
เชฟคะ เชฟจะทำอะไรอะคะ
ก็ทำให้คุณลูกค้าหายใจสะดวกขึ้นยังไงล่ะ
หายแล้วค่ะ หายแล้ว หายแล้วค่ะ
นี่คุณลูกค้าคิดว่าจะโกหกผมได้งั้นเหรอครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
แค่ขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะครับคุณลูกค้าต้องจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย เห็นไหมลูกค้าคนอื่นเขาแตกตื่นหมดแล้วเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
คุณลูกค้าจะหนีไปไหนครับฮะ คุณลูกค้าต้องทำงานชดใช้เพื่อจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด
สะใจหรือยัง ที่ฉันร้องไห้
คุณ ถ้าคุณหั่นแบบนั้นน่ะมันก็แสบตาสิ ผมมีวิธี คุณต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะและหั่นให้บางกว่าเดิม
เดียว
อืม อืม
โอ๊ย ไอ้คุณแกล้งฉันเหรอฮะฉันแสบตาไปหมดแล้วเนี่ย โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว
คุณ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณ คุณ คุณเป็นอะไรเปล่าคุณ
โอ๊ยคุณ ฉันฉันหิวน้ำมาคุณช่วยเอาไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ได้งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอผมตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้แป๊บเดียวแป๊บเดียว เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
บ้า
นี่คุณอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะเอากระเป๋าตังค์ผมขึ้นมา
ไม่ให้ถ้าอยากได้เนี่ยก็วิ่งตามเองดิ
มาเนี่ย มาเนี่ย คุณลืมไปแล้วเหรอว่าผมเร็วกว่าคุณ
เฮ้ยทัวร์ลงมาเนี่ยคนมาเต็มเลยอะ คุณ คุณคุณไปไหนเปล่าฮะ
ไม่เป็นมั้ง เพื่อนผมเลยไหมเนี่ย
ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอะเจ็บเปล่าเนี่ยฮะ
โอ๊ย คุณ เบาๆสิ ทุกครั้งที่ผมอยู่กับคุณเนี่ยมีแต่ปัญหา
คิดว่าฉันอยากอยู่กับคุณมากหรือไงฮะ
จะไปไหนคุณลืมแล้วเหรอครับว่าคุณเป็นหนี้ผมอยู่นั่งลง
ก็ได้
บ้านคุณอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มี
แล้วคุณทำงานอะไร
ไม่ได้ทำ
งั้นคุณก็อยู่ที่นี่เป็นผู้ช่วยผมในครัวแล้วกัน
คุณไม่ต้องมาช่วยฉันหรอก
นี่คุณทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยพูดแต่คำว่ารับทราบค่ะเชฟเข้าใจค่ะเชฟเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเชฟ
โอ๊ยเบาๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำเป็นไหมเนี่ย
เวอร์ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นซะหน่อย
นี่คุณทำไมคุณถึงจัดจานแบบนี้เนี่ยมันทำให้อาหารไม่น่ากิน
โอ้ยจัดยังไงมันก็กินได้หมดแล้วนะคุณน่ะคิดมาก
คุณการที่เราจัดจานให้มันสวยงามเนี่ยมันจะทำให้อาหารน่ากินมากยิ่งขึ้น
โอเคฉันจะตั้งใจจัดให้มากกว่านี้
ผมขอถามคุณหน่อยสิทำไมคุณถึงเป็นมิจฉาชีพล่ะ
ก็มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ฉันอยู่รอดไง
แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำอาชีพสุจริตล่ะครับ
ฉันทำอะไรไม่เป็น
คุณไม่มีความฝันเลยเหรอสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีว้า
นี่มันใช่เวลามาเสริมสวยไหมหืมไปทำงาน
ค่ะเชฟเชฟคะลองชิม
อืม
เป็นไงคะ
ไปทำมาใหม่เค็ม
เชฟคะ ปรับปรุงมาเรียบร้อยค่ะ
อืม ดีขึ้น เก่งมาก
โอ้ย
อืม พักก่อน กินซะ ผมทำให้
ขอบคุณนะ โอ้ น่ากินอ่ะ อืม อร่อยมาก คุณ
หืม
ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันอยากเป็นอะไร
คุณอยากเป็นอะไร
ฉันอยากเป็นเชฟเหมือนคุณไง
คุณความสะอาดเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณห้ามละเลยนะครับ
เชฟคะ พอดีว่าตอนนี้มีลูกค้าแจ้งมาหลายคนเลยค่ะ ว่าทางร้านเราเนี่ยรับโจรเข้ามาทำอาหารนะคะ ทางโซเชียลโจมตีร้านเราหนักมากเลยค่ะเชฟ สร้างแต่ปัญหาให้คนอื่นทำตัวไม่รู้ร้อนรู้หนาวได้
มุก มุก คุณ คุณจะไปไหน
ฉันรู้นะ ว่าฉันมันเป็นตัวปัญหา ถึงฉันจะทำดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ลบล้างอะไรไม่ได้หรอก
คุณ ผมจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนเด็ดขาด
คุณปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่อยากให้คนไร้ค่าแบบฉันเนี่ย มาทำให้อาชีพของคุณแล้วก็ชื่อเสียงของคุณต้องพังทลายลงอ่ะ ไม่อย่างนั้น ฉันคงไม่มีวันให้อภัยตัวเองหรอก ฉันขอตัวนะ
ไม่ คุณจำคำผมไว้นะ ผมจะไม่ให้ใคร มาทำร้ายแฟนผมเด็ดขาด
แฟน
ใช่ ผมจะไม่ให้ใคร มาดูถูกแฟนผมเด็ดขาด
ค่ะ
คุณ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถึงจะมีคนที่ไม่ชอบคุณ ผมก็ไม่สนใจหรอก ยังไงร้านอาหารของผมก็ขายได้อยู่แล้ว คุณอย่าลืมสิครับ ว่าร้านอาหารของผมเนี่ย ทำอาหารด้วยความพิถีพิถัน การันตีด้วยเชฟระดับห้าดาวอย่างอติสอย่าง คุณไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดแถลงข่าว ว่าแฟนของผม ไม่ใช่คนแบบนั้น
ขอบคุณนะคะ